ก็ ตอนนี้เราถึง จุดหมายแล้วครับลำสำลายนะครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี เรามันติดตามอยู่
นะครับมี เอฟซี
โอ้ยยางเนาะ
ด้วย
แม่งรู้สึกว่าเรา เอฟ ซี เยอะอยู่นะทีมงานเรานะ เอฟ ซี
นี่ที่เรา เอฟ ซี เยอะ
ทีมงานเรา เอฟ ซี เยอะอยู่ นี่ทำอะไรเป็นห่วงหรอกทีมงานเรา
โอเคก็กำลังผสมเหยื่อครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะกินเนื้อย่างครับ นะครับ อ่ะให้ดูบรรยากาศนะ ก็มาถึงทับที่วางเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมทับเอง <laughs> ผมทับเองกับมือเลยครับ
โอ้ แล้วผมล่ะ
ไอ้เป้ายืนดูนะครับ ก็ นั่นนะครับโอ้ทำเลพี่กันดีมากอยู่บนเกาะนะครับอันนี้ต้องบอกว่า สุดยอดเลยนะครับ ก็ จริงๆมีหลายคันหลายคนนะครับแต่นอนกันหมดแล้วครับ เรามาช้านะครับ นะครับ เปาครับโทษเลยเปา
หวานเจี๊ยบ
มาช้าสุดเลยครับ นะครับก็ตอนนี้ ช่วงเช้านะครับ ตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วครับ นี่ นะครับ ก็ กำลังตกครับ
ดึงแรงเกิน
อ่า
ดึงแรงแต่ปลา
ได้สามตัวแล้วนะครับได้สามตัวแล้วครับตอนนี้ นะครับ
ดึงแรงโคตร
ส่วนผมกับไอ้เปาได้แต่สาหร่ายครับตอนนี้ ยังไม่ได้ปลานะครับ
เหยื่อเดียวกันนะครับ
เนี่ยแต่ว่า ผสม แอบผสม หรือเปล่าแอบผสมหรือเปล่าไม่ใส่หัวเชื้อให้ผมเปล่าเออ
เหยื่อหยิบของเดียวกัน
นี่อุบอิบหรือเปล่าเออ นะครับ
อะไร
อ่า
ใช้เบ็ดเดียวกันไหม
เออเหยื่อเดียวกันนั่นแหละ
บรรยากาศ บรรยากาศ โอเคนะครับนี่ เอาเปาเป็นไง นอนนอนรับดีไหมเมื่อคืน
โอ้
ฮะบอกบอกช่วยรีวิวการนอนรับหน่อยเมื่อคืน
ถามว่านอนรับดีไหม โอ้โห บอก บอกเลยว่า
เป็นไงครับ
ยิ่งกว่าเสียงสวรรค์นี่
เนี่ย
นี่
โอ้
ลงไปถึงห้านาทีไหม
คุณการกลดังเนี่ย
โอ้โห แม่แต่การก็มีแต่การนั่งขำเนอะ
เอาเป็น
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่พี่ตั้ม
เป็นไรเนาะเป็นไรนั่งขำกันเนาะเออ มาขำเลย
การไอ
นะครับก็ นอนดีนะครับ สำหรับผม แต่ไม่ใช่สำหรับไอ้เปานะครับ <laughs> ยังรอปลาอยู่นะครับ